สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่อง Tape Holding Tack Tester นะครับ หรือเครื่องทดสอบการยึดเกาะของกาวครับผม สิ่งที่ได้ก็จะมีตัวเครื่องทดสอบครับ ก็จะมีตัวนับเวลาการทดสอบมีจำนวนห้า ห้าชิ้นครับผมครับ แล้วก็จะได้เป็นตุ้มน้ำหนักหนึ่งกิโล ห้าชิ้น แล้วก็เป็นเพจทดสอบจำนวนสิบชิ้นครับผม แล้วก็ลูกกลิ้งเทปกาว น้ำหนักสองกิโลจำนวนหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็จะมีคู่มือ ให้มาหนึ่งชิ้นครับผม เวลาจะนับเมื่อมีการ เมื่อมีโหลดน้ำหนักหนึ่งกิโลมาห้อยครับ เวลาก็จะเริ่มนับครับ เวลาสามารถนับได้สูงสุด หนึ่งพัน ชั่วโมงครับ สามารถกดรีเซ็ตตรงนี้ได้เลย ต่อไปจะสาธิตวิธีการทดสอบนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำเพจทดสอบมาทำความสะอาดนะครับ ครับ ต่อมาก็นำเทปที่เราจะทดสอบการยึดเกาะของกาว มาแปะให้ได้พื้นที่ประมาณหนึ่งตารางนิ้วครับ หรือ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้ามิลลิเมตร พอแปะแล้วให้เราใช้ลูกกลิ้งสองกิโลไถไปกลับอย่างละหนึ่งครั้งเบาๆครับ ช้าๆครับ จะวัดขนาดกันให้เราตัดหรือพับส่วนเกินที่ไม่ใช้ออกนะครับ จากนั้น นำอีกแผ่นหนึ่งมาทำความสะอาดครับผม แผ่นนี้จะแปะยังไงก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าให้แปะที่หนึ่งตารางนิ้วเหมือนกันครับ ครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เซตตัวประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ครับ หลังชิ้นงานเรา เซตตัวครบ ยี่สิบ นาที เราจะทำการ แขวนเพื่อทำการทดสอบนะครับ แขวนชิ้นงานเข้าที่ตะขอเทส จากนั้นกดรีเซ็ตเวลา ให้เป็นศูนย์ครับ แล้วเราก็ทำการ แขวนตุ้มน้ำหนัก หนึ่งกิโลเข้ากับชิ้นงานที่ต้องการเทสครับ พอแขวน เวลาก็จะเริ่มเดินครับผม แล้วก็ทดสอบจนกว่าจะเกิดการ ฉีกขาดหรือหลุดของกาว เวลาก็จะหยุดนับครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ